สวัสดีครับทุกคน มาอีกแล้วครับทุกคน มื้อนี้บักหล้ามาอีกแล้วครับ ปลาทูครับ ปลาทู สิปิ้งปลาทูครับมื้อนี้ ปิ้งเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้ก็สิป่นปลาทูนั่นแหละทุกคน จ้ำกับข้าวเหนียวเหนียวเหนียว จ้ำแปะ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  คือสิแซ่บแหมทุกคน ปลาทูสุกแล้ว แม่แกะให้แล้วนะครับ มาครับ เอาใส่ครกตำกันเลย มื้อนี้ลงทุนครับทุกคน ครกก็ซื้อใหม่ สากก็ซื้อใหม่ครับ แมงวันก็หลายหลายครับ ว่าสิตำใส่ป่นปลาทูอยู่ครับ ดีแต่มันกินบ่ได้ครับ บ้านทุกคนแมงวันหลายบ่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยบักหล้าสิกางมุ้งกินข้าวแล้วล่ะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่น้ำปลาแดกต้มแล้ว ผงชูรส พริกผงนิดนึงครับ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันเลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ มื้อใดก็เฮ็ดแนวกินให้ทุกคนเบิ่งนี่ล่ะครับ กะจักว่าสิไปเฮ็ดคลิปอิหยังแหมทุกคน สิเข้าต้งเข้าป่า เข้าทุ่งนา ก็บ่มีคนพาไปครับ พ่อก็บ่อยู่ครับ แล้วก็บ่มีคนเบิ่งตาด้วยครับ ก็เลยถ่ายแต่คลิปเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะครับ เสร็จแล้วครับ น่ากินบ่ครับทุกคน ไปไปไป ฟ้าวแล่นมันฮ้อนแดดครับ พุ้นน่ะ มีคนมานั่งถ่าอยู่กระท่อมแล้วครับ เตรียมพร้อมเลยครับ แซ่บนัว แซ่บนัว โอ้ ลืมเอิ้นทุกคนครับ มาเด้อทุกคน มากินข้าวกับป่นปลาทูกับบักหล้าครับ เห็นว่าก็แซ่บอยู่เด้ล่ะครับทุกคน สีขาวๆแบบนี้ หน่อไม้ครับ ต้มใหม่ๆ หวานหวานครับทุกคน หวานนี่ หน่อไม้นะครับ บ่แม่นน้ำตาลครับ มามามาครับ มากินข้าวกับนำกันครับ เว้าผิดเว้าถูก ลิ้นพันกันแล้วครับ แซ่บคัก ป่นปลาทู คุยเอาคุยเอานั่นแล้ว กินน้ำก่อนครับ แค้นครับ แต่ว่าอย่ากินหลายนะครับ น้ำนี่ เวลากินข้าว สิอิ่มก่อนข้าวครับ ถ้ากินน้ำหลาย ผักก็ต้องกินนะครับ มันสิได้แข็งแรงครับ โอ้ย ว่าสิเก็บผักเกษตรมากินกับป่นเนาะ บาดตาย ผู้ใดมาถางต้นผักเกษตรออกเบิดแหมทุกคน ต้นผักเกษตรตั้งหลาย จั่งใดมาถางออกเบิดแหม โอ้ยเนาะ บักหล้าก็งึดแหมทุกคน กินแต่บักแตงกับหน่อไม้นี่นะครับ ผักเกษตรบ่มีครับ พุ้นน่ะ มุมคำบักใหญ่เปิ้นสั่นทุกคน กินต่อครับ แซ่บๆครับทุกคน จ้ำๆ ครับ คุยบ่ได้ครับ ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลีครับ สมชื่อว่าข้าวเหนียว จับว่าซานติดมือเบิดแหมทุกคน มันติดมือ ยายก็คอยปั้นเป็นคำเป็นคำให้ล่ะครับ ติดอีหลีเด้ครับ บ่แม่นว่าติดเล่นๆ นะครับทุกคน พุ้นน่ะ คือสิแซ่บหลายเนาะ ดูดฮอดนิ้วเอาโลด ยายว่าเฮ็ดจั่งใดคือมาแซ่บแท้ ป่นปลาทูนี่แหม ถืกปากเพิ่นซะแล้ว บ่ใส่พริกเนาะ ใส่พริกน้อยเดียวเนาะ แล้วก็แซ่บนั่นแหล้ว ยายกับหลานกินนำกันสองคน แซ่บนัวแซ่บนัวครับทุกคน ใกล้แล้วครับ ใกล้สิอิ่มแล้วครับ ส่องเบิ่งข้าวครับ ข้าวสิเบิดแล้ว ข้าวกล่องน้อยโพดครับ บัดหลังต้องเปลี่ยนกล่องใหญ่ๆ ครับ ไปครับ อิ่มแล้วครับ เมี้ยนแล้วครับ เฮ็ดให้กินพร้อม หาให้กินพร้อม เมี้ยนให้พร้อมครับ หาอยู่ไสได้แบบนี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ